สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุขุสู่คนเนาะ ผู้ ลงจากรถใส่เกิบบูทอีก ใส่เกิบบูท สบายดีจ้าคุณหนูอ๋อ งามแท้ แม่ใบจับมือแม่ใบจับมือ ไปไป แม่ใบจับมือไปละอันนี้เป็นขายปางโกได้ อันนี้ลูก ลูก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  บาโจ้เฮ้ย <laughs> บาโจ้เฮ้ยโจ้บริการวิวระวัง ไป วิว เจ้าสิซื้ออย่างแน่มานี่ โอ้ ป้าคือมางามแท้ ได้สิกินเบิด <laughs> งามโพดงามโพ ไปไปไป ซื้อแต่ว่ากินเบิดเอ้าวิวเอ้ย ซื้อปลาแดกนะ ออกมาจังซื้อก็ได้ออกมาจังเอา เอา มื่อนี้คนบางๆเนาะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โลปลายแสนเช้า
ไป
บ่ได้โลมัน โลครึ่งแล้ว ตอนขาย110,000มันโลหนึ่งมันโลเป็นหัวโล
เฮ็ดพ่อหนัง
กระเทิน
นี่ยังหอยคมบ่ตัวนั้น
โลสาม
หอยจูบ
หอยคมจัง นะฮะ50ยัง มันบ่ลายหอยหอม
ไปทางนี้ก็ลูก
ตัวลายมันอยากไปเมืองไทย
หอยหอมอยากไปเมืองไทย
จะปลาเครื่องนะ ปลาเครื่องปลากดมันกลางลาย เอาอีนี้ได้ บ่ใหญ่ โลปลาย
<laughs>
มันอันนั้นโลปลาย
เจ้าก็บอกแล้วว่าเราเจ้าสิคั่วให้ ว่าใบเห็ดละโงก บ่ซื้อบ่กินดอกบ่อยาก
ก่อนมันคือเอาคนวะ
ไปเว้าคืออันเขาซื้อให้เพิ่นกินได้บ่อยากเพิ่นว่า วิววิวเบิ่งไก่ก่อนลูก110,000เอา100,000
140,000 150,000
เอาแบบนี้แหละนี่มีของใน
เอาแบบนี้ข้างใน อันนั้นแม่ชิรุให้120,000ไป เอาตัว100,000บ่ เอาจะโตตัวเดียวนะ
เดี๋ยว
ตับมันขายอยู่บ่ ขาย ขายได้ไหร่ ของว่า20,000เอา50ก็ได้เบิดแม่ลูก
อันนี้คือบใส่รถ50
บ่ตัวนี้แค่ตัวนี้
เออ <laughs> เนี่ย เรียกว่า เอาเห็ดยังมันนะไปเปิดท้องเปิดใส่วะนี่อุ้ยตาย
คนงาม
เอาคันก็อายเพิ่นนึกว่าจกเอาก็ได้ดอก คันฝันเหือเสื้อผ้าโอ้
ยังอยู่ ไปลูก บอกแม่แม่บอกนะแม่แม่จับมือนะบิจับขึ้นหลัง
ไปไปพูดไป ฟูฟู
ไปน้ำลังนี่หาพริกเด้อ
เห็นว่าเพิ่นใส่เกือบบูทกันติ
ด้วยใส่ ปลาเวียดโลเท่าไหร่
ปลาทู ปลาทูเวียด
เพิ่นฟังเลย อยากให้ไป
ฮะ เอาสิเป็นยัง กับปลาทูเวียดเนาะ
ไทยเด้อเฮ้ย
ทูไทยบ่ เอาไหมบิว ทูไทยได้เพิ่นว่า
ปลาผู้ไทย
สะปลาทูไทย
ปลาผู้ไทย ปลาผู้ไทย 2 โลปะโม โลนึง
ซีดหลายได้ปาน
ปลายังปลาทูนี่ภาษาอังกฤษว่าหยัง ฮะ ฟิต
ยังนะฟิตบ่ เออ
ไก่ได้ค่ะ หอยได้ค่ะ หอยยัง มี หอยเมาเป็นหอยยังก็จะว่าอะไร
กินแล้วเมาสิบ่ บ่
หอยหอยหอยยัง
ต้มปลาชุกก็
หอยยังหอยยัง
ย่างย่าง นาน
มาแล้วมันก็สื่อสอน
ซื้อเราซื้อเรา
แล้วอันนี้ก็ไม่มานี่เขาไม่ไว้ เจ้าน้ำเจ้านี่
มานั่นนี่เลย
ไม่ซื้อมาแกง
ซื้อสิเองร้านนะ
เด้นี่ ซื้อชิ้นแห้งแล้วนี่
เช้าสมนาสิ เนื้อ
เนื้อตัวนี้
เออเนื้อหมูราคาเดียว100,000บ่เจ็ดมา ยังลูก แล้วเฮียนเบ้า
สบายดีนะลูก
ไปเยอะ จำได้ป่ะวิว เคยเห็นบ่อยู่โรงเรียนตอนน่ะ
เห็นบ่
นั่นน่ะนะคุณน่ะ ออกแล้ว
ดื้อ ดื้อร้ายแล้วก็เอาออก นอนก็ไปกวนหนู
<laughs>
เอาคนออกก่อน
จำได้บ่วิวเห็นบ่เคยเห็นบ่
เห็นน้องบ่
บ่เห็นแล้วมันอยู่ไกลมันอยู่ข้างหลังอยู่ใน
ห้องนั่งพิง ไปลูกไปยัง เห็นอยู่บ่สะ
มีเงินก็ต้องมีนะ เศษออกมาแล้วนะ
ได้แมงกิโล หอย บ่โอ้ย กินจนเบื่อเลยนะ
มีเงินน้อยเอามาไปชิป
กระแลมเอ้ยกระแลมเอ้ยดิละลายได้ติ
เคยซื้อ10,000เอา15
ใช่ลูก ไปหาย่าเจ้าบัด ไปซื้อหยังช่วยย่าเจ้า ย่านางวิวได้
ก็อยากแล้ว
มือใหม่ก่อนมื้อนี้แม่เลี่ยนแห้งๆ ยัง
หอมโลแท้หอมป่ะไปสิคุ้มตัวไหนไม่เหมือนไง
เอายังลูก
เอาโลหนึ่งเด้อ
ใช้กอกไก่ ไก่บ่
เรียกอะไรก็ได้
อย่าไปใกล้แล้วลูก
อ้าวเมื่อกี้มาซิเลย
ฮะ อ๋ออยากได้ก็ซื้ออยากได้ก็ซื้อ เอาลูกสาวอยากดิ โล50เลย
เอาโลหนึ่งนะ เพื่อนอยู่ใกล้เขมรพ่อเลยเจ้าไหลมาบ่
แต่ในเมืองเด้อคนในเมือง เอายังล่ะเสียงดอก
ฮะ
เดี๋ยว
คนบ่หลายได้บ่ คนกับคนแต่คนบ่หลาย
ไก่ชนบ่อยู่ลูกมีแต่ไก่ตี
โลก็ได้
แม่คนไปแปลงรถเนี่ยถ้าไปชนอยู่ไปชนอยู่นั่น
เมียนี่มันเอา เอาไปเอามันซะ
ตามมาพ่อแม่เพิ่น
เด้นะบ่าวเอา เลิกจะดม
โอ้ซอยจะรู้หนึ่งเอาเลยนะเนี่ย งามๆสดๆเลย
ซื้อซอยเด้อต้องไปสวรรค์ เออซื้อไปได้ก็ต้องซื้อ
150,000 200,000 138,000
ไปจ้องของเพิ่นได้ลูกมันตกได้ฮะ ตกแล้วบ่มีเงินจ่ายเพิ่นเจ้าอยู่มันเพิ่นเด้
วันนี้แม่เป็นลูกไผ่ก่อน
เอาว่าเบาไก่ชนน่ะ เอาก็เห็นแล้วจะให้เอา
ไอ้ฉันดื้อวะ
ไก่ชนดื้อปะ ดื้อเนาะไก่ชนเนี่ย
เจ้าได้หาดื้อว่าเจ้าน่ะ บ่ดื้อเจ้าน่ะ โอ้ไผสิเว้าเจ้าของดื้อเนาะไป ย่างลูกย่าง มาพี่มาพี่ พี่ย่างออกพี่ ไปย่างลูก ชนเพิ่นได้ โอ้แม่ซื้อแล้ว
แม่งามแท้เลย
ไปไปไปย่าง เอ้ยผู้ ไปผู้ลูกมันเปื้อนนะ ดีนะเอาเกิบนี่มาให้มัน ขนาดนี้ ขนาดนี้มันยังเหยียบขี้ตมไปทุกที่
บัวหอมเด้อ
มื้อนี้คนหน่อยเนาะลงตลาด ไปไป เอ๊ะ ซื้อยานางไว้ก่อน เอายานางให้นะ
เป็นซาวเนาะคงเนาะ ซาว
ยานางสามกำหาบ่
สองอันห้าเลยล่ะ
สองอันหาบ่ แม่นบ่ ตะกี้คือว่าสามอัน 5,000
ใช่ เดี๋ยวเขามาส่งใหม่อีก
มาส่งใหม่บ่
บ่มีซ้ำ
ซื้อมาไว้ซื้อดอก
แม่ แกง
แม่น เอาไหมปลาแดกนะ บ่ได้เด้ ขาดบ่ได้ได้ปลาแดก
เราใส่เกิบโบกยามเพื่อนเรา
เอามาให้เหรอ มารับแล้วก็เอามาให้เลย ย่านอยากลงนำ
จับไม่ได้แขนนะคะ
เดี๋ยวในไทยห้องเอ้ยห้องน่ะ
เอ้ยนะห้อง
แม่ซื้อมือให้ลายปลายนี่เริ่มต้นรถแล้วเอานิดหน่อยได้ดิ
ไม่ลูกปะ เจ้าสิอยากได้หยังอีกนะ เจ้าสิเอาหยัง บ่ได้มีแนวอยากได้นะแต่ว่าอยากซื้อ เอาหยังเอาหยังก็เอานะแม่ เอาเร็วเร็ว เร็วเร็วห่อนเลย บ่ได้มีแนวอยากได้แต่ว่าอยากซื้อ หาได้หา สิเอาหยังบัดนี้ ไข่ดาวบ่ จ่ายเงินจ้ะจ่ายเงินก่อนไปใส่ เอากุ้งอีก เอา ไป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  ป้าป่าใหญ่นะ <laughs> ปากของปองให้แม่จับเด้อแม่จับมือเด้อ จับมือเด้อลูก
กินบ่กระเป๋านะ
ผู้
บ่กระเป๋านะ
โอ้แน่นท้องสิตายแล้วยังกินกระเป๋า กินยังกินกระเป๋าไหวบ่
กระเป๋านี่บ่
มันแม่ชาวไร่นะหน้าดำปี้ๆอยู่อีโตนมันเด้
โอ้ไม่มีย่านนะ
น้องไปเมื่อ เตะมือ นะ จ้ายังก็ซื้อเอาจนมันเหลือมือ วงหน้าเลยนะ
โอ้สาวไร่
หมูก็เลือกยัง
ไปตลาด เรียนเพิ่มบ่ สบายดีเหรอ เอาตัวนั่นแล้วมันหลายๆหน่วย
หมากใหญ่มันได้หลายหน่วยบ่
เออ
มันมีโตชุกตัวบอแบบ
ก็บ่เป็นหยังเฮาก็กินตัวสุก
มื้ออื่นเลยกินบางนี่เลยมื้อกินบางนี่อะไรนะ
ตัวดิบบ่แม่นเฮาสิไปกินเบิดบาดเดียว
บ่คันมักน้อยเฮายังดอกมันน้อยหลายสิแค้นพา เออให้ทง
เพราะว่าเฮาพาบางใหญ่หลายก็กินบ่เบิดมาลูกมาพี่มา
ไปหาลูกสาวมาซื้อนะ
บิวบิวมาแม่จับมือ
สบายดีป้าแล้วไหมลูก
สบายดีก่อน
สบายดี
มาแม่จับมาจับมือมา
สวัสดีบ๊ายบายเด้
โอ้ยสบายดีลูก
<laughs>
แม่น้องมีรีบ มาไป
ไป
เดี๋ยวน้องไข่ไข่
โอเคไปจ้ะไป
โอเค
ไปตายกันเนาะ ไปกันเด้อ
ซื้อกับข้าวโดย รถยาวแท้นี่ ยังเคยเพิ่นขายยังนะเพิ่นหิวขายยังนะ มาลูกมา ป้าป้าเฮาไปถ่าไป บ่ยอมไปอีก ไป อยากซื้อจาม บ่ยอมไป โอ้ เพิ่นหิวยังเลยขายอะ ป้าบ่ได้ให้เพิ่นใส่ถุงให้เลยบ่ลูก ยังเฮ้ยนะใบ เพิ่นหิวไปซัง แม่นใช่บ่ คือบ่แม่นแคบหมูค่ะ
7,000ให้เลย3,000มาสิรุดไปเลย
เท่าใด
7,000
เอาขอรุดไปเลยเด้อเก้าขอรุดให้
โอ้ยขอบใจละลาย
<laughs>
ไปต่อกัน คือซอยตลอด
โอ้ยขอบใจ
ขอบใจคือกัน
ไปลูกค่อยๆย่างได้เจ้าค่อยๆได้เถอะ เบิ่งทางได้ลูกเบิ่งทางเด้อ ระวังได้ตกโศกได้
ขอในพี่ลูกขอในได้หยอก
ไปย่างย่าง ย่างเข้าในเด้อเข้าในเด้อย่างตามหลังไม่ไหวไปเลยนะ ว้าใส่เกิบ โอ้ดีมากอย่าไปใกล้หมาเด้อหมากัดเด้อ ตลาดแรงพ่อแม่พี่น้องเลย จะท่องกลับมาซื้ออันก๊อกน้ำก๊อกน้ำเสียอีก ก๊อกน้ำระเบิด หืม อีหล่าอัน เกิบเจ้านะ แน่นอะไร
แต่ก็เต้นคนกัน
เฮาแน่นเฮาแน่นบอกประตูเปิดแอร์ดิ เฮาแน่นเฮาแน่นเพิ่นนะเบิ่งก๊อกน้ำไม่อ้วนนะ มันบาดดากเด้ ไม่อ้วนมาซื้อก๊อกน้ำนี่ซื้อดอก ถ้าไม่อ้วนบ่อยากได้ก๊อกน้ำไม่อ้วนบ่มาซะ
จะหัวเข่า
ยังอันเดียวเลยอันนี้ก็ได้ก๊อกน้ำนี่ก็
อืม
อันเดียวโคโลคอยว่าเมื่อนั้นว่าโอ้ มันเพจังสิมาซื้อว่ะ
อืม
เมื่อเปิดแตกตับรถ
จงไว้ให้เจ้าที่
จงไว้ให้ข่อยเลยเอามียังนะ แนวเป่าปุ้งกับเป่าเตี้ยจะเอาปากเป่าบ่สรุ เป่าพอดีแล้วทางมัน ปุ๊ดออกทางนี้เฮ็ดอะไร
นี่นะขนมเด็กน้อยไม่ชื่อให้นี่
นี่นะเยอะแยะสิว่า โอ้โอ้โอ้สารพัด
แม่เนี่ยได้ชื่อว่าเมื่อขายแน่ให้ลูกสาวกินแน่นี่นะ
นี่ได้อันนี่ได้วิวจะบอกว่าแม่เจ้าคือไปซื้อมาขายนะ
แม่ชื่อหมูเด้งด้วยยามันนั่นแม่บ่เอาทำหมูเด้ง
แม่ใบป้าซื้อให้ลูกโพดโพหลายกระดอกกระเดีย
ดู ลูกสาวเฮียนเก่งเนาะ
เนาะ เบิ่งหา
ไม่ได้เฮียนนั่งมานี่นะบอกแม่ไหมพ่อนเพลงยังมานี่
เย็น ไปได้สิ
บอกพ่อนเพลงยัง
ได้กินมือละกล้องพุ่นนะคะ เพลงอะไรคะ เพลงอะไร
อันนั่งซ้ำๆอีกเด้
อลังช้ำๆมึงแน่ผู้บ่าวกินเนี่ยวิวลงบนแหละวิวขนาดใส่ชุดกีฬาเท่ครับโอ้ย
แม่บิว
ไอทิศถ้าเรียนกะ ได้คือหมู่เด้ทิศบ่เรียนบ่ได้เท่บ่ได้รอมีแต่จอยหน้าแห้งอยู่เพื่อน อุ้ยอุ้ยผู้เดียวเมื่อให้น้องเล็ดน้ำ
ลองบีบบาดเดียวเลย
น้
บีบไปลูกดึงมาดึงมา
องขั้นแตกว่าเดี๋ยวบีบไปแล้วลูกบีบมาแล้วไล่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 มาลูก
มันหมันนี่
โอ้ยยมบาดเดียว
เอา
ย่านบ่
มาแม่สิพูดว่า
เจ้าขัดย่านวะ
มันแต่ตั้งแล้ว
เออยมบาทเดียวแล้วนั่งเจนนี่ได้ ว่าโอเคสปาลุงเอ้ยคลิปนี้เฮากับสิขอโตไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปเลยเด้อสบายดีก็ลูก
สบายดีสบายดีลูกสบายดีนี่
สบายดี
สบายดีก่อนสบายดีป้าลุงก่อน
ป้าลุง
โอ้ย
เฮ้ย ย่างตลาดก็มีคนอยากยิก